สวัสดีครับ ผมเรืองเกียรติวัฒนคุณชัยนะครับ รองนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลก ดูแลในเรื่องของสำนักการศึกษาเทศบาลนครพิษณุโลกนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่หน้าวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารนะครับ หรือว่าวัดใหญ่มีพิธีบวงสรวงในการขอจัดงานประเพณีลอยกระทง ประจำปี 2568 ครับ ซึ่งในปีนี้เทศบาลนครพิษณุโลกก็จะจัดประเพณีลอยกระทงในรูปแบบของการเทิดพระเกียรติ และในรูปแบบของการถวายอาลัย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินี พระบรมราชชนนีพันปีหลวงครับ ก็คือในเนื้องานของ ประเพณีลอยกระทงในครั้งนี้ก็จะมีในเรื่องของขบวนแห่กระทงใหญ่จากวัดธรรมปางมาสู่ที่หน้าวัดใหญ่ แล้วก็มีตลาดวัฒนธรรมวิถีสองแคว และการแสดงดนตรี คีตะมาลัยเทิดไท้พระพันปี และมีการแสดง Dramatic Light and Sound คือการแสดงน้ำพุประกอบเพลงเทิดพระเกียรติ องค์พระพันปีในครั้งนี้ด้วยนะครับ และส่วนกำหนดการอะไรต่างๆ ก็ขอให้ได้ติดตามในทางเพจประชาสัมพันธ์ของเทศบาลนครพิษณุโลกได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ